Tell me more. เวลาที่เราเห็นใครประสบความสำเร็จ เรามักไม่เคยรู้เลยว่าเบื้องหลังเขาต้องผ่านอะไรมาบ้าง วันนี้ Tell Me More อยู่กับสองนักแสดงจากเรื่อง The Wicked Game คู่ที่เคมีเข้ากันดีเหลือเกิน วันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับทั้งสองนะคะ ให้ลึกมากกว่าที่เคยเห็นค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ขออนุญาตนะคะ ขออนุญาตแบบใส่แมสด้วยทั้งหมดเลย เพราะว่านี่น้องๆต้องบอกว่าสปิริตดีมากๆ ขอบพระคุณมากๆจริงๆนะคะ แบบว่ายังมาคือไม่สบายอยู่ทั้งคู่เลย แต่ว่ามาให้สัมภาษณ์กับ Tell Me More ด้วยอ่ะมาเดี๋ยวเราจะคุยกันแบบกระชับกระชับเลยนะคะ ตอนเด็กๆ ภาพจำของเราออฟโรดเป็นไงบ้างคะ ครอบครัวของเราตอนเด็กๆ
ก็จริงๆผ่านมาทุกยุคทุกสมัยครับ โตมาในครอบครัวที่ค่อนข้างอบอุ่นนะครับ พ่อแม่น้องสาวผมก็รู้สึกว่าเรารักกันดีจนกระทั่งมันเกิดวิกฤตนะฮะในครอบครัวก็ไม่มีเงินลำบาก ก็สู้ชีวิตมาโดยตลอด ภาพจำในวัยเด็กคือเป็นการเป็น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 บ้านที่สู้ชีวิตมามากๆ โดยตัวผมเองแล้วก็น้องสาวผมก็สู้ชีวิตมามากๆด้วยเหมือนกัน
อืมพี่จอยรู้มาเพราะว่าเคยอ่านสัมภาษณ์ด้วยนะบทสัมภาษณ์ของออฟโรดเองจริงๆตอนเด็กๆเนี่ยค่อนข้างจะแบบครอบครัวอบอุ่นปกติมีเงินทองปกติด้วยไม่ได้ลำบากอะไรเลยแล้วอยู่ๆมันมีวันหนึ่งที่แบบครอบครัวเกิดประสบปัญหาทางธุรกิจ
ตอนนั้นเรายังเด็กมากๆ เราก็ไม่ได้รู้หรอกครับว่าล้มละลายมันคืออะไรนะอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็จนจนเราก็แม่มาบอกกับผมว่าเราอาจจะซื้อได้ไม่เท่าเดิมแล้วนะ จากที่เราไปซื้อห้างสรรพสินค้าในห้าง เราต้องไปเดินตลาด จากที่เราได้กินกล่องใหญ่ๆซีเรียลกล่องใหญ่ เราก็เหลือแค่กล่องเล็กๆ แบ่งจากนมพาสเจอไรส์เราต้องเป็นนมถั่วเหลือง แต่พอจุดจุดหนึ่งที่เราโตขึ้นมาเรื่อยๆครับ แล้วมันต้องใช้เงิน คือยิ่งโตมันทำกิจกรรม เข้าสังคมภาษีสังคมอะไรพวกเนี้ย กลายเป็นว่าชีวิตวัยเด็กของผมอ่ะค่อนข้างที่จะไม่ค่อยได้ใช้ เพราะเราถูกตีกรอบด้วยเงิน จะออกไปไหนข้างนอกก็ไม่อยากออกไป เพราะว่าเราไม่มีเงินน่ะ เราจะออกไปร้านนม เราไปเตะบอล หรือจะออกไปทำอะไรก็มีช่วงนึงที่ผมก็รู้สึกแย่มากๆ จนกระทั่งแบบว่าโอเค เราเราสนิทกับตาแล้วตาคุณตาผมเพิ่งเสีย ผมก็ ไปร้องไห้ต่อหน้า รูปคุณตาว่าแบบทำไมเราต้องมาเจออะไรแบบนี้เราเป็นเด็กอ่ะเรายังเด็กอยู่เลยเรารู้สึกว่าเราไม่ได้อยากรีบโตอะครับ แต่เราก็ต้องรีบโตเพราะว่า มันคือความเป็นจริงที่เราต้องเผชิญ
ส่วนต้าอู่นี่อันนี้พี่จอยก็รู้มาเหมือนกันเรารู้อยู่แล้วต้าอู่แบบบอกมากับทุกสื่อเลยจริงๆว่าจริงๆที่บ้านเกิดในครอบครัวคนจีนที่มีคุณพ่อคุณแม่ทำโรงงิ้วเหรอคะตอนเด็กๆนี่คือทั้งช่วยที่บ้านทั้งทั้งเรื่องงิ้วด้วยขายของตลาดนัดด้วย
ถ้าเป็นความจำทั้งหมดอ่ะเราไปโรงงิ้ว เราเห็นการค้าขายเราเห็นคนขายของอ่ะเรา เห็นตั้งแต่อายุแบบเด็กๆเลยเพราะว่าเราก็จะโตมากับสังคมโรงงิ้วสังคมตลาดนัด เรารู้ว่าเงินหามายากมากหมายถึงว่าเราจะเป็นคนที่ชอบทำยังไงก็ได้ให้เราเองก็ต้องได้เงินเหมือนกัน
อืม
คุณพ่อคุณแม่บ้านเราจนมากตอนนั้นป้ากับม้าเนี่ยเป็นช่วงที่ยังไม่ได้เป็นเจ้าของโรงงิ้วเป็นช่วงที่โอ้โหมีรายรับเยอะมากตอนแรกยังเป็นพระเอกป้าก็จะเล่นได้ทุกอย่างเพราะฉะนั้นเขาจะเป็นสองตัวเอกในในโรงงิ้วซึ่งเขาแบบ
อืมค่ะ
เงินเขามหาศาลมากตอนนั้นจนกระทั่งป้าเริ่มตัดสินใจซื้อโรงงิ้วทุกอย่างมันก็แย่ลงแล้วเพราะมันต้องมีลูกน้องมีการบริหารเงินอะไรอย่างเงี้ยเข้ามา
เหมือนใช้เงินเยอะมากๆเหมือนกันนะคะตอนนั้น
ใช้เงินเยอะครับมันก็ได้น้อยลงแต่ว่าด้วยความที่มันเป็นหน้าเป็นตามันเป็นสิ่งที่อยากมีมันคือ passion แหละผมว่านะในมุมของเราถ้ามองกลับไปสิ่งที่มันทำให้เรา grooming เราขึ้นมาคือการที่เราไม่ได้คิดเรื่องนั้นแล้วทำให้เราปรับตัวเข้าได้กับทุกสังคมไม่ว่าเราจะเป็นยังไงเราไม่เคยอายที่เราจะพูดว่าเราแบบ เฮ้ยบ้านไม่ได้รวยนะจำได้ว่าวัยเด็กมันเป็นวันที่สนุกมากคือไม่ได้ค่อยได้อยู่กับป้ามาเท่าไหร่มีเพื่อนหลายแบบได้ลองทำงาน ได้ไปเป็นเด็กเสิร์ฟตั้งแต่ป หกก็ลองดูมันก็สนุกดีแต่ว่า พี่เราก็เคยบอกว่าเฮ้ยเป็นนักร้องกลางคืนได้ตังค์เยอะนะแต่เราก็ชอบร้องเพลงมาตั้งแต่เด็กเพราะว่า รอบตัวเรามีแต่เสียงดนตรีถ้าย้อนกลับไปเราลำบากแต่ไม่คนลำบากไม่ค่อยรู้ตัวเองว่าลำบาก
อย่างนี้ตามจริงเท่ากับว่าทั้งคู่เนี่ย ทั้ง ทั้งคู่เริ่มจากศูนย์นะถ้าเริ่มจากตัวเองนะไม่ได้ไม่ได้นับว่าเป็นครอบครัวหนุนหลังนะคือเริ่มจากตัวเองเนี่ยคือเริ่มจากศูนย์เลยอะไรที่ทำให้รู้สึกว่าแบบ มันต้องสู้อะแล้วมัน มันไม่ยอมอะ มันไม่ยอมอีกแล้วอะ
คือ ผมรู้สึกว่ามันน่ากลัวตรงที่ว่า คือความลำบากมันคัดคนจริงๆแม้กระทั่ง ญาติ ตัวเองเราก็ อาจจะไว้ใจไม่ได้ก็ได้ ทุกสิ่งทุกอย่างคือจากคนที่มีเงินนะฮะญาติเยอะมีเพื่อนฝูงมีอะไรผมเห็นคนมาหาบ้านที่บ้านผมน้านู่นน้านี่คือแบบผมจำชื่อแทบไม่ค่อยได้เลย พอวันที่เราล้มไม่มีเงินอะไรเงี้ย ไม่มี ป้าผมเคยส่งให้เขาเรียน ก็กลายเป็นว่าเขาก็ไล่เหมือนป้าผมเป็นคนแปลกหน้าโดนดูถูกโดนทุกอย่างผมเลยรู้สึกว่า เฮ้ยสิ่งนี้มันเป็นสิ่งที่โคตรแย่เลย ยายผมเป็นอัลไซเมอร์อยู่ บ้านคนที่มีความพร้อมมากกว่าเอายายมาบ้านผมแล้วบอกว่าเอาเชื้อโรคมาฝาก พูดสิ่งนี้กับผม ผมจำอยู่ในหัวทุกวันนี้ผมตัดเขาทิ้งผมบอกแม่ คอยดู ลูกจะดูแลที่บ้านเอง ทุกวันนี้ผมรู้สึกว่าต่อให้เขาจะแม่ผมจะไม่อะไรกับเขา แต่ผมรู้สึกว่าผมไม่ควรโดนแบบเนี้ย เพราะฉะนั้นความลำบากมันน่ากลัวจริงๆ ผมเลยรู้สึกว่าผมจะดูแลครอบครัวศักดิ์ศรีทุกอย่างผมจะทำเอง
แซ่บมาก
จริง จริง
อันนี้ผมจริงๆแทบไม่ค่อยพูดที่ไหนเพราะว่าผมโดนมาหนักมากๆ
พี่จอยไม่ อืม
ทัฟมากๆ แล้วผมเป็นคนที่ค่อนข้างหวง privacy มาก แม้กระทั่งไปรับ สมุด สมุดพก
ค่ะ
ผมไปรับ ผมก็ฟีลเหมือนเด็กไม่เรียน ผู้ปกครองชอบเปรียบเทียบแล้ว ไหนขอดูหน่อย อันดับเท่าไหร่
เกรดอะไร
เกรดอะไร อันดับเท่าไหร่ ผมเปิดไป อันดับสาม เขาก็ โห เขา judge เราไปแล้วว่าเราอะเป็นเด็กไม่เรียน
แล้วผมสามสิบอะ
<laughs> เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน ออฟโรด ลำดับที่สาม ต้าอูสามสิบ
ตลกขำเลย ไม่มีใครมาจัดด้วย
ผมว่าของผมกับกับเขาอะโตลำบากเหมือนกันแต่คนละแบบ
ใช่
ของผมอะถูกสอนว่าต้องเรียนให้สูงที่สุด แต่ผมเขาไม่ได้บังคับผมนะ
อืม ค่ะ
ผมอะแค่รู้สึกว่า
พอรู้สึกว่าไม่อยากให้ญาติญาติเนี่ยที่จัดเราไปแล้วเนี่ย
ใช
ต้องมาแบบว่า
่
เดี๋ยวคอยดู
บ้านผมไปหาญาติผมในช่วงปิดเทอมที่ผมไม่ได้ไปไหน เพราะว่าผมบอกว่าบ้านผมดูได้ทีวีแค่ช่องเดียว
ค่ะ เพราะมันใช้หนวดกุ้งรับสัญญาณมันไม่ได้สามารถมีสัญญาณหลายๆช่องเข้ามาได้อ่ะ
ใช้หนวดกุ้งใช่แล้วแบบบางสัน ใช่ครับ แล้วมันไม่สามารถดูช่องอื่นได้ ทีเนี้ยด้วยความเป็นเด็กเราอยากดูการ์ตูน เราไปขอดูการ์ตูนบ้านเขา แล้วเขาก็โทรไปบล็อก บอกบล็อกช่องนี้ แบบมา เขาบอกว่ามาดูอะไรนักหนาที่บ้าน ก็เลยแบบ ผมก็นั่งแบบร้องไห้ แล้วผมก็วิ่งลงกลับไปบ้าน
ออฟโรดอยู่ด้วยความกดดันอ่ะมันเป็นความกดดันของเรื่องภายในใจอ่ะ
อยู่ด้วยความกดดัน ภายในใจ
มันไม่ใช่แค่ภายในร่าง อย่าง อย่างของต้าอู่ชัดเจนว่าแบบเป็น เป็นภายนอกมากๆ ว่าแบบ อุ้ย ไม่มีกินก็จะหิวนะ ต้องไปหา
ผมไม่มีกินผมบอกเพื่อนว่ามึง เพื่อนจำได้เลยเพื่อนชื่อโบนัส
ค่ะ
นี่ยังมี Facebook กันอยู่เลย
โบนัส
เวลาเรากลับบ้านเนาะโรงเรียนผมมันจะห่างกับผมไม่มากแต่ถ้าเดินกลับอะมันเหนื่อย
ค่ะ
เราก็ต้องนั่งสองแถวไปลงตรงกลาง <laughs> เราบอกว่ามึงกูขอห้าบาทที่นั่งสองแถวกูเดินไม่ไหวแล้วเพื่อนอะแต่ละคนอะคือใจดีกับเรามากต้องบอกว่าเราอะเจอสังคมที่ดีเรารู้สึกว่าเราโตมาด้วยความแบบจำได้ว่าเพื่อนแบบเพื่อนเพื่อนที่ชื่อแบงค์เนี่ยบ้านแม่พ่อแม่มันก็รวยมากมันพาเราไปเที่ยวต่างจังหวัดแม่ให้ pocket money เราอีกอะไรอย่างเงี้ย
นี่เหมือนเขาคัดสรรให้สองคนนี้เขามาเจอกันเลยเนาะ จริงๆมันจริงมันเป็นเส้นทางที่ที่ลำบากทั้งคู่นะ แต่มันลำบากคนละแบบเลยอะ
คนละแบบของเขาโดนโดนเยอะของผมถามว่าโดนแล้วสนใจไหม ไม่สน
ไม่สน
เพราะว่าเหมือนกับพ่อแม่เราอะที่บอกที่ไม่กดดันเราเพราะเขารู้ว่าเราเป็นลูกเขาเขาเอาตัวรอดมาได้เราก็เอาตัวรอดได้
พอโลกเขาคัดสรรให้เรามาต้องทำงานร่วมกันเนี่ย ทั้งสองคนเลย ทั้งต้าอู่ทั้งออฟโรดเนี่ย การเจอกันครั้งแรกของทั้งต้าอู่แล้วก็ออฟโรดรู้สึกยังไงกันบ้างคะ ตอนที่เจอกันแบบ เออคนนี้จะต้องมาร่วมงานกับเรา ตอนนั้น character แรกกันเลย
ผมว่าดีนะครับ ผมได้อะไรใหม่ๆจากเขาเยอะ ผมเป็นคนที่ใช้ชีวิตเครียดมาก
อ่า
ทุกวันนี้ถ้า
พลาดไม่ได้
พลาดไม่ ได้เลย
tough tough
แบบ Perfectionist สุด
เจอกันครั้งแรกแล้วมาคุยคุยกันอย่างเงี้ยรู้สึกยังไงบ้าง
ๆ ก็นี่เลยครับ พอเขา เขา ผมว่าเปลี่ยนไปเยอะมาก
<laughs> อารมณ์ที่
ผมใช้ชีวิตสบายตัวขึ้นมาก เพราะว่า บางอย่างเราก็มัน control ไม่ได้ หรือแบบบางอย่างเราก็ไม่จำเป็นต้องแบบไปเครียดอะไรให้มันมาก
อื
คือมองความสุขให้มันแบบง่ายขึ้น
ม ง่ายขึ้น
แล้วให้รางวัลตัวเองบ้าง เมื่อก่อนผมจะเป็นมุ่ง มุ่งไปสู่แล้วแล้วผมไม่ให้รางวัลตัวเองเลย
เครียดอย่างเดียวเลย
ไม่ชื่นชมตัวเอง ไม่ให้รางวัลตัวเอง ก็คือกูต้องเอาไปให้ถึงก่อน แล้วค่อยว่ากันหลังจากนั้น ใจร้ายกับตัวเองมาก
อืม
จนทุกวันนี้ผมก็ใช้ชีวิตสบายขึ้นอะไรมากขึ้น
เราเห็นว่าเขายิ้มแต่เรารู้ว่าในพอเขาทำไม่ได้อะ แค่นิดเดียวหรือช้ากว่าเพื่อนเขาแบบ เขาเหมือนพังทลายอะ
อืม
แบบแล้วมันก็เป็นอยู่ค่อนข้างนานแล้วเราก็ค่อยๆแบบ เอามุมที่เราใส่เข้าไปว่า ไม่มีใครคาดหวังในตัวเขานะ
อืม
เขามีสิ่งที่ดีอยู่แล้วคือตัวเขา แล้วคนเรามันไม่ต้องไปเร็วเท่าคนอื่นนะ ในเมื่อวันนี้เรายังเดินไปข้างหน้าอยู่เดินในจังหวะของตัวเอง
จริง
อย่าไปเทียบกับคนอื่น
จริงแต่ว่ามันเกิน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อะที่พูดว่าเคมีของทั้งต้าอู่ทั้งออฟโรดมัน มันเข้ากันอย่างแบบ มันเหมือนเนี่ยคนนึงขาดอย่างนึงแล้วคนนึงก็มีอย่างนึงที่สองคนไม่มีอะพอตอนนี้ทุกวันนี้เวลาร่วมงานใช้ชีวิตร่วมกันอย่างเงี้ยแบบ มันเป็นยังไงบ้างคะรู้สึก อย่างออฟโรดอะดีขึ้นมากเลยใช่ไหมที่แกบอกเมื่อกี้
โอ้โฮ ดีขึ้นมาก สบายตัวขึ้นเยอะครับ รู้สึกว่าใช้ชีวิตมีความสุขขึ้นมาก ๆ แล้วรู้สึกว่า เครียดไปได้อะไรวะ สุดท้ายแล้วแบบผิดก็มันผ่านไป แล้วเราก็แค่เรียนรู้
อืม
แล้วก็แค่ทำใหม่
แก้ไข
ใช่ครับ
อืม
ไม่ ไม่ได้มีปัญหาอะไรเลย แบบบางทีเราแบบไปผิดปุ๊บ เฮ้ย มันผ่านไปแล้ว เรายังมานั่ง ส stuck อยู่กับ เฮ้ย เมื่อกี้ท่าตรงนี้กูเต้นผิดตรงนี้ด้วย แบบ
อ่า
blame ตัวเองไปกันใหญ่แล้วเนี่ย ก็รู้สึกว่ามันก็ ก็ปล่อยไป
ส่วนต้าอู่เหมือนเหมือนคนที่เขาเป็นแบบว่าร่าเริงไม่คิดอะไรนะวันๆแต่ตามจริงก็คือมองเพื่อนนะสั่งแล้วมองแล้วจับรายละเอียดตลอดเวลาเลยว่าอุ๊ยตอนนี้เขาเขาตึงไปนะเขาอะไรอย่างเงี้ยก็คือ
เขามอง ใช่ โอ้โฮเขาสังเกต
ใจเขาอะ
สุดยอด สังเกตบางที แล้วแบบเขาทำ ร แบบเรื่องซีเรียสให้เป็นเรื่องตลกอะ ถาม ถามว่าข้างในเขามีความเครียดไหม เขามีความเครียดอยู่ลึกๆ
อืม
แต่แบบบางทีเขาก็แบบ ก็ตลกเฮฮาปาร์ตีของเขาไป
มันกลายเป็นว่าเราต้องลองเข้าใจเขาบ้าง มันไม่ใช่เพราะว่าคนเรามันต่างกัน ในช่วงแรกอะเราพยายามให้เขามองโลกแบบเรา ในช่วงที่สองเราไม่เข้าใจ ในช่วงที่สองเราแบบ คิดละ ช่วงสองสามเรา เขา มองแบบเราไม่ได้ แล้วมันก็เกิดคำถามว่าทำไม มันเป็นช่วงที่เราเบลนกันพออยากรู้ปุ๊บ เราเองต้องลองมองโลกในแบบเขาบ้าง
ทำงานร่วมกันมาอย่างซีรีส์เรื่องนี้ก็คือ The Wicked Game
ครับ
นี่ on air มาเดือนหนึ่งแล้วเนาะ
ครับ
พี่จอยว่ามันเป็นเพราะรายละเอียดที่ ที่ทั้งต้าอู่ทั้งออฟโรดมันไม่ใช่รายละเอียดของตัวละครอย่างเดียวแล้วอะมันเป็นรายละเอียดของของบุคคลอะ เป็น character ของเราด้วยแล้วก็เป็นการแบบร่วมงานแบบที่เราใส่ใจอะ ก็เลยได้แบบตอนนี้ feedback มันเป็นยังไงบ้างคะเห็นหรือยังหนึ่งเดือนที่ผ่านมา
โอ้ผมรู้สึกว่าในในถ้าวัด เค พี ไอ ในตัวผมนะครับ ผมรู้สึกว่ามัน success แล้ว
อืม
success ในที่นี้คือเราทำหน้าที่นักแสดงจริงๆ เราเป็นตัวละครที่ทำให้คนดูมีอารมณ์ร่วมได้ ทำให้คนดูรู้สึกด่าตัวละครในสิ่งที่ตัวละครทำ
อืม
ผมมารู้สึกพอเห็นสิ่งนี้ ผมดีใจมาก การที่เราทำสิ่งนี้ถ่ายทอดออกไปแล้วคนมันรับรู้อะ
อืม
ผมมีความสุขมากๆแล้วครับ จริงๆ
เวลาเราไม่ต้องอธิบายอะไรแล้วเขาเข้าใจอ่ะ นี่คือศาสตร์ของการสื่อสารแล้วผมว่ามันโอเค
อืม
มันมันประสบความสำเร็จละ
พี่จอยแอบเปิดเข้าไปดูฉากรักมันแบบอืมมันคือยังไงมันเล่นยากไหมหรือว่าเพราะเอาจริงสนิทกันมากสนิทกันขนาดเนี้ยจริงๆบางคนก็คิดว่าถ้าเป็นนักแสดงนะบางทีเอ้ยถ้าถ้าสนิทกันมากๆอ่ะเล่นไม่ยากหรอกแต่บางคนก็รู้สึกว่าสนิทกันเกินนี่แหละมันจะเล่นยากละสำหรับทั้งสองคนแล้วคะฉากรักเป็นยังไงบ้าง
เอ่อผมว่าทุกอย่างอะครับมันถูกดีไซน์มาอยู่ในแอสกับตัวละคร
อือหือ
ผมพีมหรือแม้กระทั่งคือทันมันคือความรักของคนสองคนในตัวละคร
ก่อนเราเข้าไปในซีนอ่ะมันมันมันเขาเป็นพีมอยู่แล้วเราเป็นทันอยู่แล้วทุกอย่างมันดำเนินไปด้วยตัวบท
นั่นแสดงว่าการแสดงที่ออกมาที่ทุกคนได้เห็นเนี่ยจริงๆแล้วคือเราอะสวมบทตัวนั้นจริงๆแล้วเราอินกับเข้าใจในตัวของพรีมจริงๆตัวของทันจริงๆเพราะพี่จอยยังดูยังรู้สึกเลยแบบสายตามันชัดมากเลยนะทำกันบ้านอยู่แล้วกับตัวละครด้วยใช่ไหมคะ
ครับ
อืมแล้วในชีวิตจริงล่ะมุมมองความรักของทั้งสองคนเป็นยังไงกันบ้าง
อืมความเข้าใจกัน
อืม
การยอมรับข้อข้อเสียของอีกคนนึงได้แล้วเลือกที่จะปรับวันใดวันหนึ่งผมพูดกับพี่อู๋ตลอดวันใดวันหนึ่งที่เราทะเลาะกันแล้วเราหันกลับมาคุยกันยอมอ่อนกันแล้วปรับคุยกันนั่นแสดงว่าวันนั้นเรายังรักกันอยู่
อืม
แต่ถ้าวันใดวันหนึ่งแล้วเราทะเลาะกันแล้วต่างคนต่างหันหลังหนีกันแสดงว่าวันนั้นไม่ได้อยากจะกลับมา
จับมือกันอีกต่อไปแล้วอืมเพราะว่าเรายังยึดถือตัวตนของเราอยู่แล้วไม่ไม่ไม่ได้ไม่ได้แคร์
จับมือกันอีกต่อไปแล้ว ไม่อยากจะปรับไม่ไม่ได้แคร์เขาแล้วแล้วเราผมรู้สึกว่าทุกครั้งที่พอมันเป็นสิ่งนี้มันทำให้เราได้โตขึ้นและเข้าใจเขามากขึ้นแล้วถอยกลับมาคนละก้าวแล้วกลับไปคิดก่อน
อืม ออฟโรดโตมากนะประโยคเนี้ยมุมมองความรักเนี่ยพอบอกว่าเรามองข้อเสียของเขาแล้วรับมันได้อย่างไร
อืมไม่มีใคร perfect ครับ
จริง
จะหาดีที่สุดจากไหนไม่มีอะไร perfect
จาก ใช่ ตัวเราเองอะ
ยังไม่ perfect เลย
เรายังไม่ perfect เลย
ถูกต้องเราจะคาดหวังให้ใครมา
ใช่ไหมคะ
perfect ได้ไม่มีทาง
ผมว่าความรักมันคือการการแชร์
อืม
มันคือการรับส่งกันมันสำหรับผมความรักที่ดีคือมันมันไม่ใช่แค่มุ่งแต่จะหาความรักที่ดีมันคือ
มันไม่ใช่แค่เรื่องสวยงาม
ใช่ความรักมันคือมันคือคุณน่ะ มันแล้ว แต่ถ้ามันก็ไม่ได้ผิดนะที่เรารักตัวเองมากกว่า แต่วันในวันหนึ่งที่มีคนมารักเราอะมากๆอะมันจะเหมือนเค้กที่หั่นครึ่งหนึ่งอะ มันไม่ใช่แค่แบบฉันฉันฉัน แล้วการที่เป็นแบบนั้นไม่ได้แปลว่าไม่รักตัวเองนะ ถ้าวันหนึ่งคุณรักตัวเองมากพอคุณจะรักใครสักคนหนึ่งเป็น แล้วการที่พอเรารักใครสักคนหนึ่งเป็นจริงๆแล้วไอ้สิ่งนั้นมันนำไปสู่ความรักจริงๆอะ มันโคตรมีคุณค่าเลยความรักอะมันจะ drive ทุกอย่าง มันจะ support ทุกอย่าง มันจะแบ่งรับแบ่งสู้ทุกอย่าง ไม่ว่าจะเจอเรื่องที่ดี แต่เวลาเจอเรื่องที่แย่ไม่ว่าจะแย่แค่ไหนอะ มันก้าวข้ามไปแน่นอนทุกอย่าง
อืม เวลาที่เราเล่นซีรีส์แบบเนี้ย แน่นอนอยู่แล้วว่ามันจะต้องมีคำวิจารณ์ทั้งแง่ดีแล้วก็แง่ลบ เวลาเราเจอคำวิจารณ์แง่ลบแบบเนี้ยค่ะ เราให้กำลังใจกันยังไงบ้างคะทั้งคู่เลย
ผมแค่รู้สึกว่าผมทำมากกว่าพูด แค่ทำก็แค่โอเคเรารู้เรารับรู้รับทราบว่าโอเค เราไม่ได้อาจจะไม่ได้แบบ perfect หรือว่าอาจจะ มีนู่นมีนี่ที่เราต้องปรับ ก็แค่ปรับ สุดท้ายแล้ว มันก็จะไม่มีอะไรให้เขามาว่าเราได้อะ
อืม
แค่นั้นเลยครับ ชีวิตผมคือเมื่อก่อนอาจจะแบบเห็นแล้วแบบ
เครียดเลยตึงละ
เครียดเลยเลือกที่จะหนีไม่ดูไม่อะไรแต่ทุกวันนี้พอเราเห็นก็
แยกแยะ
ก็แยกแยะเอา ว่ามันอะไรคือนี้เพราะสุดท้ายแล้วอะเรารู้ว่าเรากำลังทำอะไรอยู่แล้วคนที่เรารักเราแล้วอยู่ใกล้ตัวเราจริงๆอะ
อือหือ
เขาจะเข้าใจเรา
ผมว่าเป็นนักแสดงอะมันต้องหยิบอีโก้ออกจากตัวเอง ยิ่งผมสมมุติผมเป็นนักร้องแล้วผมชอบการร้องเพลงมาก บางทีคนโอ๊ย ฟังต้าห์อู๋ไม่เคยเพราะเลยว่ะ ก็อาจจะจริง บางทีคนบางคนอาจจะไม่ได้ชอบวิธีการร้องเพลงแบบเรา ดูแล้วไม่ชอบเลย มันก็ไม่แปลก คนเรามันมีความชอบไม่เหมือนกัน แต่ว่า บางอันถ้าสมมุติเราเราเราใจกว้าง เราเป็นคนที่ใจกว้างมากพอ เราก็ต้องบอกตัวเองด้วยว่า แล้วมันกระทบเราไหม เราพอใจในตัวเองหรือเปล่า เราจำเป็นต้องเป็นคนที่ดีที่สุดไหม ส่วนสิ่งที่เราจะทรมามันจะเป็นอะไรที่ เราควบคุมไม่ได้
งานครั้งแรกของพี่จอยที่เห็นต้าห์อู๋ก็คือคุณพระช่วยค่ะตอนนั้นไปร้องเพลงฉ่อยถ้าทำไม่ผิดนะเราก็ตลกมากรู้สึกว่าแบบเฮ้ยเด็กคนนี้ตลกแล้วร้องเพราะด้วยนะคือแบบเอ้าเด็กรุ่นใหม่ทำไมแบบทำไมร้องได้แล้วนี่ก็ขำชอบเอิกอาร์กมากเลยก็เลยขอเถียงนิดนึงว่าแบบเฮ้ยจริงๆเขามาด้วยเส้นทางนักร้องเลยนะจริงๆแล้วอ่ะ ใช่ไหมครับจริงๆชอบร้องเพลงแทบจะแบบ ก่อนที่จะเป็นนักแสดงอีกเลยใช่ไหม
จริงๆพวกเราเป็นศิลปินนักร้องก่อนเราเป็น last one ก่อน
ใช่ไหม
แล้วเราค่อยมาเป็นนักแสดงทีหลัง
อืม
ใช่ครับแล้วก็จะเราก็จะมีเพลงมาก่อน
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นจริงๆอะผมว่า พวกเราสองคนอะโตมากับ stage เราชนะรายการ Last Icon เนาะจากการร้องเต้น
ค่ะ
แล้วเราได้มีโอกาสแบบแสดงอะมันก็มันก็ควบคู่กันไปอะครับ ผมว่าแล้วอย่างผมอาจจะถนัดร้องเต้นเขาจะถนัดเขาจะรักในการแสดงมากกว่า
ประสบการณ์มันทำให้เราเข้าใจแล้วก็โอเคว่ะเราเห็นรุ่นพี่นักแสดงแบบอย่างที่ดี เราได้อยู่ใน ทีมงานช่องวันช่องละคร มันเลยกลายเป็นว่าการการที่เราไปเข้าไปแสดงอะ เว้ย เอาเว้ย พี่อู๋ ไป อะไรจะเกิดก็เกิดเว้ย
อืม
สนุก
อืมคือเพราะทั้งคู่เนี่ยรับผิดชอบในบทของตัวเองอย่างดีแต่ว่าสิ่งที่จะเอามาเล่นจริงๆอ่ะก็คือใช้ใจแล้วก็ใช้ความรู้สึกตอนนั้นอ่ะสวมวิญญาณของตัวละครตัวนั้นๆแล้วก็ปล่อยให้มันแบบโกไปเลย
ผมว่าเรื่องบทเรื่อง dialogue อ่ะมันเป็นสิ่งพื้นฐานที่นักแสดงต้องทำอยู่แล้ว
นักแสดงต้องรับผิดชอบใช่ค่ะ
แต่สุดท้ายแล้วการที่เราไปเล่นอ่ะทำไมเขาถึงต้องเลือกเราล่ะ มันคืออะไรบางอย่างในตัวเราที่เราไปถ่ายทอด as a ตัวละครนั้นๆ เพราะไม่อย่างนั้นน่ะเอาใครมาเล่นก็ได้ถูกไหมครับถ้าเราแค่พูดบท
จริง ใช่ค่ะทั้งสองคนเนี่ยชีวิตก็คือการต่อสู้เนาะพี่จอยพี่จอยนับถือมากๆเลยนะเพราะว่าต่อสู้กันตั้งแต่อายุยังน้อยๆกันอยู่เลยอะแต่แค่มันแตกต่างต่อสู้ในเรื่องที่แตกต่างกันของทั้งคู่อยากจะขอบคุณอะไรในชีวิตที่ทำให้วันเนี้ยเป็นออฟโรดวันเนี้ยตอนนี้ที่นั่งอยู่ก็คือเป็นต้าอูอยากจะขอบคุณอะไรกับชีวิตที่ผ่านมาของตัวเองบ้าง
จริงๆผมต้องขอบคุณเรื่องราว ต้องขอบคุณสิ่งที่ทำให้ผมได้เจอ พอเราได้เจอเราได้รู้ว่าการที่มันมีกับไม่มีมันเป็นยังไง การได้เจอคนแบบประเภทแบบนี้ เราควรจะจัดการความรู้สึกของเรายังไง การมี partner มีเพื่อนร่วมงาน มีทีมงานที่ดี มันเป็นยังไง มันทำให้เราเติบโตขึ้น อะไรที่มันดีเราก็แค่เก็บมาจำ อะไรที่มันไม่ดีแล้วเรารู้สึกว่าโอเคเราต้องปรับ เราก็แค่ปรับ มีความสุขโดยที่เราไม่ต้องคาดหวังอะไรมาก คาดหวังได้แหละ แต่ในเมื่อเราเป็นตัวเราแล้วเรารู้แล้วเรากำลังก้าวเดินไปในทางที่มันถูกอะ ปล่อยให้ชีวิตมัน go on ไปเรื่อยๆให้มีความสุข แล้วก็ขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำให้เราเติบโตขึ้นจริงๆ เป็นออฟโรดในทุกวันนี้ แล้วผมคิดว่ามันก็ทำให้เราเติบโตขึ้นต่อไปเรื่อยๆ เพราะว่าเราทุกวันนี้ผมมีความสุขกับการทำงานมาก ผมมีความสุขในการที่ได้ทำงานพี่อู๋ได้อยู่กับทีมงานของผม ได้มีแฟนคลับ ที่ผมรัก ครอบครัวผมวันนี้ผมรู้สึกว่าชีวิตมันมีความสุขมากๆมันอิ่มอยู่แล้วอะ
เต็มเนาะ อืม
อืม ผมว่ามันคงต้องขอบคุณทุกอย่างที่ผ่านมาแหละ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องดีแล้วก็ไม่ดี โดยเฉพาะ โดยเฉพาะขอบคุณตัวเอง เวลาที่เราเจอเรื่องแย่ๆ แล้วเราสามารถ turn มันเป็นบทเรียน
อืม
เวลาเรา เรา อย่าง <laughs> อย่างเช่นเราเป็นคนไม่มีดวง เราใช้มันเป็นสิ่งที่ผลักดันและย้ำตัวเองว่า เพราะไม่มีดวง เราเลยต้องมีความสามารถ มัน มันทำให้เรากลับมาใช้ชีวิตได้แบบยังมีความสุข แล้วก็อยากจะ อยากจะขอบคุณทุกคนที่ผ่านเข้ามา เพราะว่าในวันนี้กว่าจะเป็นเราวันนี้มัน มันมีคนข้างหลังเยอะมาก มันไม่ได้อยู่ดีๆเราจะมาปึ้งขึ้นมาแบบนี้ มันมีอะไรเยอะแยะเลย มันคงเป็น มัน มันคือเขา เขาถึงเรียกว่าไวน์ดีมันต้องบ่มอะ <laughs> ถูกไหมครับ แล้วมันบ่มในลักษณะลังไม้ยังไงในอากาศแบบไหน มันไม่ใช่แค่ไวน์เอามาตั้งปิดแล้วมันจะเหมือนกันถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นผมว่า แล้วผมรู้สึกว่ามันยังบ่มไปได้อีกเรื่อยๆและที่สำคัญมันก็ต้องขอบคุณคนข้างๆด้วยที่แบบว่า เขาเองก็ปรับ แล้วก็เป็นบทเรียนอะไรให้เราหลายๆอย่าง
ถ้าสมมุติว่า วันนี้หมายถึงว่าถ้าสมมติว่าไม่ได้มีอีกคนนึงอ่ะวันนี้ยังจะเป็นแบบนี้อยู่หรือเปล่านะ
ผมคงว่าผมคงไม่ใช่ออฟโรดแบบนี้ ผมอาจจะเป็นออฟโรดที่ ยังเครียดอยู่ แล้วก็ไม่ได้แบบพัฒนาเร็วขึ้นขนาดนี้แน่นอน ผมว่าผมพี่อู๋เป็นคนที่เก่งมากๆ ผมยอมรับเขาทุกอย่างไม่มีอะไรที่เขาทำไม่ได้จริงๆ เขาแทบไม่พูดคำว่ายาก หรือทำไม่ได้ เขาจะสอนให้ผมบอกว่าไม่เป็นไรเอาใหม่ แค่มึงตั้งใจมึงทำได้เว้ย ผมเข้าใจโลกมากขึ้น ผม awareness แทบเป็นศูนย์ เขาทำให้รู้ว่า โลกเราไม่ได้อยู่แค่คนเดียว โลกไม่ได้หมุนรอบตัวเรา เราต้องหมุนรอบคนอื่น และเราต้องรู้อะไรที่คนรู้อะไรที่แบบต้องรู้นะโรถ สิ่งนี้เป็นสิ่งสำคัญนะ เขาก็จะคอยบอก อ๋อ โอเค มันเป็นสิ่งนี้ เพราะฉะนั้นแล้วผมเหมือนได้ information จากเขาเยอะมาก ทัศนคติในการทำงาน ความ skill ในการร้องการเต้น ความคิด การใช้ชีวิตให้มีความสุข
ผมเป็นคนที่เร็วมาก เราจะไม่ได้รอบคอบขนาดนี้ เราอาจจะมีไฟมากกว่านี้ เราอาจจะพุ่ง เราอาจจะไม่ได้มีเวลาให้เบรกได้ดูตัวเองมากกว่านี้ก็ได้ การที่มีออฟโรดมันทำให้เราเป็นคนที่ใจเย็นลง ช้าลง เปิดมุมมองมากขึ้น แล้วก็ ก็เป็นอะไรที่สอนเราในหลายๆอย่างว่า มันไม่จำเป็นต้องต้อง perfect มัน มันเป็นบทเรียนที่เราได้เรียนรู้ด้วยตัวเองสำหรับการมีเขาอยู่ แล้วไหนจะเรื่องของชีวิตอีกอะไรอย่างเงี้ย
พี่จอยเชื่ออย่างหนึ่งนะว่าชีวิตของคนเราค่ะมันเหมือนกับการเดินทางอะเนาะแล้วมันจะมี เราเป็นเหมือนลูกบอลนะคะซึ่งเราไม่เต็มวง เราก็ยังหวังอยู่เนาะว่าวันหนึ่งเราทุกคนก็อยากจะเจอส่วนที่หายไปของเราแต่วันนี้พี่จอยเชื่อว่าทั้งต้าอู่และออฟโรดก็เจอส่วนที่หายไปของตัวเองแล้วบ้างใช่ไหมครับก็วันนี้ขอบคุณมากๆทั้งสองคนที่มาเติมเต็มส่วนที่หายไปให้กับเรานะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากเลยครับ